สวัสดีเที่ยงวันเสาร์นะคะนาะมาค่ะวันนี re ้เรามีอะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยวเส้นมีนะคะนาค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นมียังไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาดูกันเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นมีรวมมิตรนะคะนาะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นมีขอไก่ตีนไก่ลูกสินเนื้อนล้วก็ต้มไข่ใส่น้ำกานพร้อมได้หลายนะคะนะ Maka, lo apagado sus pulas escaleras corriendo. El fantasma fue Uy, No, qué apa? Porque familiar

ใส่บักหน้ามันจังหอมพักซี่แล้วค่อยได้อัดวีดีโอของพี่น้องของสามหมือดเธอหนึ่งเนาะว่ามันหอมมันเอาบ้างเธอกับไปตา่างจังหวัดบ้างไปพักหล่อนยังสินะมนันก็นเลย เตียไ้เป็นต <Blues. S 1> <Or> ้าแลวันการช่วงนี้ก็นขายขูดขากับบ๊อมี่โอย เสียวไตวะเนาะก็เสียวไตหรอกโยนี่เสียวไตหรอกมันเป็นธรรมดาเลยค่ะเด้อ กำลังเขาสั่างหิหมกมันก็บมันมอน,นาเกียร์นะสำหรับเขาเนาะสำหรับคนไทยท้องอา,นนาเกียนแต่เราบอกโหว่าไม่อัดวิดีโอ เย่กระเทียมมาตปหนึงอยอย่ทังนี้กับ่านรอบสองอยุงพีดน่นนองไอ้ติดไอไอไวรัสโคโรนาพอดูอยูริสโกเทคยูไอมบาเลนเซียนะยิโกเทคดังร้อมห้าสิบนี่เงียยห้าสิบเปด็กน่อยไว้ยรุ่นนะอายุยี่สิบหอดสามสิบ ขึ้นเดียวนะฮ่าสิบคนเขาาเลปิดเทคแล้วบอเลี่วจ้าเ่อโลกไอ้โลกห้าโลกอันผากตามันนี่กอลารโลกย,ยังหลอกโลกทำไรล่างโลกโลกอ่ะคนรวยกับว่าเวนคนจนกับวเวน ลูกให้ได้คนใดจนเดาลองทั่วรลูก สิตอนพวกไอ้นักธุรกิจใหญ่ๆเพิ่นตีพวกที่สือไอ้อพาร์ตเมนต์ไว้คนเซาเนาะอมืมองไหนที่ว่ามองที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเขาสื่อหล่ะก็สื่อทั้งธนาคารสื่อทั้งธนาคารหล้วก็พรทั้งธนาคารหนะึ่งสิไม่จัำไครว่าคนเซาเขาเสียค่าเซาเงินค่าเซา,า,เซา,อนะเาพอน,น่ะเทากับเปพรหนึ่งสิ Yo me lo acusaba. Le gusta la verga. Le gusta le encanta. Ya lo hago. Y Tingwein, la verdad, no sé qué contarte. Si ya después si mi vida era ocurrida antes de la cuarentena, imagínate ahora. No, Dios. Y Tingwein, la verdad, caga esa frase. El calor es mejor que el frío. que digo? No sí, sé, algo de que le gusta la verga. No le gusta le encanta. Y Tingwein, la verdad. เทปไห่กับชิโมกอะ เฮ้งสี่เฮงชนคนจนก็เฮ้งจนคนจนก็นแฮงว่ามีสิกินคนรวยกับาเดือนร้อนเดือนร้อนอยอนนุเพราะเงินเงินบราเพิ่มเงินเข้ามาเพิ่มเงินเขามันจะรด <c oughs> <c oughs> 你看呗，没、yeah, mm，没，有什么？哎呀，说句难听的话，没得聊。啊。 Está lleno, tira para acá Ojo que fruta, plátano Está allí, todo plátano Ojo que le parece a ¡Eh! ¡Marco! ¡Está o siendo! สั่งเนาะมากสั่งหนุนสั่งหนาไม่ว่าจะเกมอย่างเดียวเนียอื่นหลายๆอย่างเป็นคนทนีมากอยากหูอยากเห็นอยากหูอยากเห็นมากเบิ่งหนุนเบื่งนีมากทลอหนุนทลอนี่เห็ดปุ๊อยื่อรยจะเก็ เอลเมนต์แ่เพื่อ e ตั้งเล่มากตัวกูอะตัมาแบอคอนโดมิวท์คอนามิวท์ปวดระสาทว๊ป้ยอ่ะแค่ามวันยุ่คนเดียว อัดโมูเลลูกกเบบึงทำเลยวกเบบึงทอดมเมียกับอัดวีดีโออาขอคัววขอองเลย

โลกกับ่สร้างบ่เซาจักเทื่อโอ้ยน้องโอยน้องเอ้ยเนาะ เ,ดดเอมริษเสียรโควิดนะพีเลื้องคดีน้องส้อมผัวนะก,ก็มาแล้วจักเถือ่ทวกวอนคนใจหองเนาะใจดีบริจาคเห็นไปททำความดีเนอืย ทำความดีออกซื้อแน่กต่บ,บริจาคจ๊กก็ทําความดีเอานามแท่งให้คนเห็นแล้วก็ออกหน้าออกตามแจ๊กเห็ดอีดีบอกอีลี่ก,ออก,ก็คนแท่งเจ้าดีแต่บริจาคแต่เขาจังเมย์ลงเฟนบุกขึ้นละ่ะถ้าฉันรวยเมื่อไหร่ฉันจะลงไปแจกคนจนซะบาลซนะ้อซ้อเนาะบานสิลงสอ้อซ้อบานสิเลือกตั้ง Quán lần niệm nhẹ nhẹp nha cả sàng sáng xé mãi. mà Thì quân hay quân người bài phân bội dạng. Men mặt nó dạy, mặt kệ dạy, mặt kệ dạy, mặt kệ nó gặp cười เรื่องมะสิบเงียบๆเนี่ยไม่กลับซางกระแซกขึ้นมาอีกสินะเปิดพัดลมเปิดแอร์เครื่องหน่อยห่อง 对头。<at> พวกคอห่ <si านอ้อนหลายอย่างไรไร่หัวโดนจะน่าจะาไแม่หาลูกแดดย่อนเงินแม่วางยาลูกแดดยาแดดหย่อนเงิน นอนเงินตัวเดียวนะอืเอาหลูมมาลงลงมาออก YouTube ก็มีบิดตังผมพอเปน่องเอ้ยถ้าเล็กหน่อยมาเป็นเครื่องมือหากิน เพราะท่านออนไล์เอาลูกมันเป็นเครื่องมือเพราะท่านให้ไทยลูกเจ็บให้ไ่ยลูกปวดให้ไ่ยลูกทรมากว่างยาลูกโอ้ยเนาะสังคมห่อพี่น้องเอ้ย มีออนไลน์ก็ดีแบบหนึ่งมีออนไลน์ก็ดีแบบหนึ่งเดี๋ยวรับหมูข้าวซารทั่วโลกอืมมีออนไลน์ผัดง่บาหนี่จังได้จังมาง,ง่ออ้าวทัวรกับเบิ่งระทอดทอดทัดเข้าออกแบบไดมากอะเสื้อไปตามท่อหัดอืม พอดลาอย่างไรกระเสื้อน ma, ้ำ like, ่อหัดว่าถ anyway ึงสมัยก่อนนะแต่รูปเยอขาวมมีออนไลน์เป็นข้าว่มีอมียู่ตบข้าวหมมีเฟรมมียังเสียอืมกระเสื้อ ความมันเป็นห่มกันคนเบิ้ลเอดค่ะแต่ก้อนมันแต่ของบ่มีไปบนเคื่อนเพื่อนอ่าบะหมเพื่อนได้มีทอดค่ะสีไปว่าเพื่อนบะหมี่ไปบนเคื่อนเพื่อนก้อนก้อ,น,น,อน,น,น,กน,กนสี่ด้เบิ้ลทอดค่ะนะแต่ก่อนกันน,น้อยๆเนาะเอืือยพี่สาวไอว้หนุ่ย เลี้ยงน้องเอโนอยเอโนยเนีน่ลูกคนคนเราคนเราพอต่แม่เดียวกันเออพี่สาวคนโตแล้วมาพี่สาวคนที่สองที่ว่าเป็นเอกดตายเนี่ยอ,อือพี่สาวคนที่สองเนี่ยพ่อเดียวกันแม่เดียวกันแต่ว่มามีแม่เออคนที่สามแล้วก็ว่ามีน้องสาวลา่ะคนที่สี่แม่หญิงสี่คนผู้ชายหกคน แต่ตายไปแล้วสองไส้นึ่งยิ่งหนึ่งเนาะกับหน้าตอนนี้กับเรือยอยเฮ้ยตายไปละกับบักทูนกับตายไปแล้วอีโสมกับตายไปแล้วก็เกิยผู้ใหญ่อีคนนึ่งอลายไล่ไล่ไม่หลุดหลยแต่จนไม่หลุดไล่หลุดคาหัวขวัญุนดำได้เป ตายไปเลยู้ใหญ่คนไงสุดนะซื้อกุ๊กไก,ก่กรตายตายควยตายไขว่าเป็นไข่ตายตายในน้อยนะถ้าหน้าเกิดตั้งแต่จะ้องถ้าหนาเกิด,าากด,าากดอ่ะมาเนี่ยเอ้ยกับเรียงน้องแล้วเยนุนนะเรียงน้องเลียงนอง้งนองสามคนเนาะอือเรียงพี่สาวคนที่เป็นเอ็ดตายเรียงแม่แล้วก็เลียงน้องสาวสามคนย่าม ย่ามอยากไปเบิ่งท่อฮาดบานเพิ่อนอยาไปเบิ่งท่อฮาร์ดเงินเพิ่นอือเพื่อนเพิ่นไอ้ผู้เพิ่นมีเงินผู้เพิ่นรวยอือไม่ได้มู่บา้านต้องไปเฮ็ดจังไงก่อนโหบ่องถอยให้ไปตักน้ำตักน้ำใส่โอ่งน้ำแล้วเงอนเพิ่นน่ะจะเต็มแต่และ แตล่าแตละมึงมากันจะคนมามึงผ้าน้องมันจะคนสามสีคนเอาน้องตั๊กบดาน้องยังหน่อยอยู่ตักน้ำส่างมันมาแต่ก่อนมันมีน้ำบาดาลน้ำกอกตั๊กใส่องค์ให้เขาเต็มโอค์เต็มโองง์อค์มันก่อนนะแม่บานนี้ก็มีพวกอื่นไม่อีกได้หน่อยกลุ่มอื่นมาอีกอย่างเบิ่งจะต้องตักน้ำตักน้ำใส่องค์ให้เต็มน้ำสางนะตักน้ำต้องต้องประเดงานแหลกก็ขาเบิ่องทอด กายั้งนั้นนึกยังหัวอยู่แล้วข่าวบึงทอหาเุื่อนเพื่อนกัยังว่าโอ้ยนออเนาะจะเป็นจนความจนความอยากเบิ่งทอหาตักหนามผีสาวแต่เป็นคนตักตักซอยเนาะตักให้หนองพอหนองหน่อยหนองตักบ่ได้มาคืคนเุื่อนเพื่อนนะกับไอ้บางบ้านเพื่อนกับไฮางตีนเออไฮล่างตีนเน๊ะแต่ก่อนนะเกือบบะหมีม่ใส่เกือบบ่หมี่ใส่ ยังสินะเกือบบางบางเทือมันกับอีเมลขอมิ้งของฮอตเงินสือเกือบแฮมคุณพี่ชายบางเทือกับมิใช่อยู่บางเทือกับบอมีเยังสิเกือบเสียแน่ถึงบ้านแน่สิแม่แต่เรื่องต่างออกยอ่ย์ออกเอ็มเปลี่ยนบุฟเฟ่ต์มาคนหนึ่งแล้วขึ้นไปไหวไปงานปุ่นนะเล่าเกือบลงเท่าแต่เราเนิบเนิบไปทั้งหลังนะก็อย่างเกือบเราเสียแบบเดียวกัน เกือบเสียประจำานั่นแหละเห็นไปเบิ่งเบิ่งสักแม่หนึ่งเงินเพิ่นเนอนอนงนอนกันนอนอนกองกันอยู่เบึ่งท่อหาดเงินเพื่อนเนาะเบิ่งไปเบืองมาง่วงนอนเลยกหน่อยๆพอเด็กๆเขาเขาปุ๊กลุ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 กซูวซัวไปไปไปเมื่อเมื่อเมื่อม่นอนยี่นี้ไมันอนยี่เงินคนนี้ไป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 กัเงินกับเนกับส้านมาสร็เมื่อไม่อยาไปเบืองท่อหา์ดเงินเพิ่นอีก ก็ต้องไปตักน้ำส่โองให้เพื่นอนดิเออได้ตักน้ำแหลกกบแหลกกบต้องการเบิอบนะ่องทหัดนะแต่ไหนหน่อยนะอาคิดเบิง้งฉุดจะคล่องนะ ช่วงที่แม่ตายขึ้นกันว่าสิเหลอือยังใยไปให้เวรงตังนบบหน่ะจะเมื่อไหร่เหลือแม่กระทั่งให้ประแดก๋ย <c oughs> ให้ประแดกอีเมลเราไปดูขอเนี้ยเอ้เอ้เอ้เอะะสียงเซียวปัจจุบันฮู้ยนี่ค่ะอืมไอ้ไฮนะ่ะ ให้ไอเราเป็นคนมักอันให้ไอเราสิเป็นคนมกักไอแม่เป็นคนใจดีนะยอมเระวายแม่เป็นคนใจดีโอ๊ยออดนละอีแม่เป็นคนใจดีเพื่อนบ้านมาขอซื้อบาแดกหาบาทสิบบาทแล้วก็ให้เต็มถ้วยเต็มสร้างแบบไงให้ต้กเกาเองพอมน่อมไม่สมเราเห็ดเราพามักไปหาเราไม่สมมาพูดเขามาสือ่อ ตูงละหาบาทแล้วก็เฮ็ดไายหาบาทแล้วก็เฮ็ดไข่แม่เป็นคนแต่น้ำละไฮแล้วนะ่ะไฮประแดกแล้วนะ่ะไฮใส่ประแดกไฮใหญ่ๆนะ่ะแล้วมีไหวเป็นประมาณเจ็ดแปดไฮเพราะเราตายมีคนหนาด้านหนาะมึนคนอยู่หมู่บวานบอกห้บอกไ้ยายคนหนึ่งนะ่ะเข็นรถเข็นรถนะ่ะเข็นรถนะ่ะมาเข็นรถสุมาเอาไฮอยู่เฮื่นบอกว่าเป็นไฮของของแม่ผัวเผิ่น แม่หัวเป็นตายเป็นผีตายกระดูกจนแบบมุนไปตายจักไปเกิดซิบศาสแล้วกับบ้องหวบอกเป็นห้ยของแม่หัวเป็นแต่ว่าผู้เป็นเท่าน่ะเท่าหัวอย่แต่ว่าขั้นหูตื่นลึกนาบางบอกว่ามันจังหดว่ามันเป็น,นหคนยางย่า่หนูวนะหมอเสียวหคนอื่นมาใส่คนยางได้หนูวนะหมอเสียนั่นว่าเป็นไหาของแม่หัวจาของโอ้ยยีปากดงเงยว่าสันดอกนึกในใจอยู่ แต่กระตือว่าซาตุเหตุบุญเหุ้ธามันไปให้เขามาเค้นเอาไหาให้พวกอีเมลอีเมลแล้วเหตุเห็ุคอยเกิดมากเขากาเห็นไหาแล้วเกิดมากกเห็นไหาแล้วอีเมลแล้ว่เอาไหาคนมาฟรีๆแน่นอนมาเป็นไหาแม่ผัวเพื่อปราชันให้เขามาเค้นเอาเค้นเอาหาไปเบิดแต่ยังว่าหาประแดกฮอดแต่แม่อีเมลตายหาประแดกกระบอเหลือเจ้าคิดบึงคะเนี่เราบอกว่าพ่อแม่พี่น้องคนมันหนาด่านนะมันคนหนาหยาบหนาเมื่ปัไหา คิดบึ้งแค่นั้นหละเออเออนั่นละให้กับบิยญางให้กับไห้เข้ามาเข็นให้อยากจะคข้องมาเข็นเอาบอกว่าเป็นไห้ของแม่ผัวตั้งแต่แม่ผัวคนว่าอยากซื้อเอยซื้อตั้งแต่แม่ผัวคนอยู่คน่าสันคนย่างย่ายนูวน่ะบ่มีบ่มีการว่าเอาไห้ของคนมาฟรีๆแล้วเอามาแล้วเอามาตั้งแต่แม่เกิดมาแม่ก็เห็นไห้เราอีเม่เห็ดปลาแดกแล้วมาตึกงสลุงแล้วมาเห็ดปลาแดกแล้วมาเห็ดนอมิสม เออเกิดมาเคเห็นแล้วมันมาหนาดา่านท่วงมาหนาดา่านเอาไป,ป็นไหให้เขามาเขียนเอาหอดซบท่านเอาไปเผาสะสมให้มันก็ยังมาเอาพอาพี่น้องไอ้คิดบึงนี่ลราเขาเิดมาคนโง่คนงโคนงโย่ย่อมเป็นเสือเหยื่อของอจจารไม่หัวไม่หัวไม่ง่เพราะฉะนั้นแต่แต่ต้นนี้ไปสิบ,ม,สบมีการงโง่แล้วเออ,อ ให้กันยังมาเหลือกันยังบ่พีไนอ้องเอ้ยให้กันยังมาเอากันยังว่ให้นสี่ฝั่งยข่อยมาให้แล้วให้แม่ข่อยขอ้สีกแกไปเบิ่งตังางนาตาตังางนาอืออยากได้จะไป่ฟ้องเอาขั้นสี่จะสีก่ก็ได้แต่ว่าบ่อยากได้เอาไปให้เอาเข้าไปเอาไปโหลดถ้ามันถ้ามันรวยนะให้ประแดกนะอือม,มันรวยเห็นมันรวยให้มันเอาไปอือให้นมสมนะเอาไปโหลด